เอาความรู้มาฝากอีกแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ ต้นอะไรคะทุกคน สาบเสือนะคะทุกคนสาบเสือ ปกติเวลา เรามีบาดแผลที่มือนะคะ สมมุติว่ามีดบาดเนาะเราก็จะมาเด็ดเอายอดอ่อนๆแบบนี้นะคะ ยอดอ่อนๆแบบนี้แล้วก็ มาเคี้ยว เคี้ยวแล้วก็เอาโปะไว้ที่แผลนะคะ แล้วก็จะห้ามเลือดแผลสดได้ดีมากๆเลย สมุนไพรรอบบ้านนะคะ ทุกคนนี่ สาบเสือนะคะ สมุนไพรรอบ บ้านรอบรั้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ นี่ยอดอ่อนๆอย่างนี้เลย ประโยชน์เบื้องต้นก็เคี้ยวแล้วโปะแผลที่เป็นแผลสดนะคะ จะหยุดเลือดห้ามเลือดได้ดีมากๆเลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้อง พึ่งหมอเสมอไปเนาะถ้าแผลเล็กนิดเดียวแล้วก็ เคี้ยว อันนี้ไม่ได้ขยี้หรือโขกนะคะ เคี้ยวทางปากเลย แล้วก็เอาโปะไว้ที่แผลนะคะ แผลเลือดที่กำลังหยดติ๋งๆนี่ไม่นานก็หยุดนะคะ ช่วยห้ามเลือดได้ดีมากๆเลย สมุนไพรพื้นบ้านนะคะทุกคน ประโยชน์เยอะ